นิตยสาร Oops ครบรอบ แปด ปีทั้งทีไม่ธรรมดาเลย จับเอาพระนางสุดฮอตของสองช่องอย่างสาวอ้ำพัชราภา หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์สาวยาย่าและหนุ่มณเดชน์มาโพสท่าเลิศๆแบบไร้กำแพงช่องมาขวางกั้น เพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับแฟนๆหนังสือ Oops ได้ร้องว้าวกัน สาวอ้ำยังคงคอนเซปต์สวยเซ็กซี่เหมือนเดิม ส่วนหนุ่มเวียร์ก็หล่อล่ำกระแทกใจสาวสุดๆ ด้านพระนางรุ่นน้องอย่างณเดชน์ยาย่าก็แซ่บไม่แพ้กัน โพสท่าคู่กันแบบไม่มีสะดุด แถมงานนี้ยาย่ายังคอยช่วยเสริมหล่อให้ณเดชน์อีก เรียกว่าต้องหล่อเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยล่ะค่ะ ส่วนไฮไลท์อยู่ที่พระนางต่างช่องทั้ง สี่ คนมาร่วมถ่ายแบบร่วมเฟรมเดียวกันเป็นครั้งแรก เรียกว่า Oops ปกเนี้ยเด็ดจริงอะไรจริง เป็นอีกปกที่แฟนๆไม่ควรพลาดที่จะเป็นเจ้าของ
ดูก็รู้ค่ะว่าเป็นเด็กที่สุดในกลุ่มนี้
เออ
ใช่ไหม
เพิ่งมาถ่ายปกร่วมกันครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกค่ะ ถ่ายถ่ายแฟชั่นด้วยกันครั้งแรก
พอครั้งแรกปุ๊บเห็นฝีมือพี่อ้ำเป็นไงบ้าง
สุดยอด
เออใช่ไหม
จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เวียหล่อมากเลยค่ะ เมื่อกี้นี้หนูต้องแบบพิงเขาหนูเทน้ำหนักไปเต็มที่เลยค่ะ สบายมาก
สบายนี่
จริง ๆ ผมไม่เคยถ่ายแฟชั่นกับพี่เวียเลยฮะ
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ถ่ายแฟชั่นกับพี่เวียครับผม
เออ
ดีใจครับนานๆทีได้มา
เฮ้ย
เรียกพี่เลยเหรอเอ้ยเรียกปักหรอพี่เหรอ
เจอพี่ด้วย
ก็ฝากน้องใหม่อย่างอ้ำพัชราภาด้วยนะคะ
ครับฝากซื้อปกนี้ให้หมดแผงเลยนะครับ
ครับ
อืม
นานๆทีจะมีโอกาสได้มาถ่ายด้วยกันครับ
นี
ใช่ครับผม
่
Happy birthday นะคะ
อืม
Anniversary ที่ แปด แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ
Oops ครับ